เข้าสู่ช่วงข่าวสังคม Social News แล้วค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแวดวงสังคมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มาติดตามกันค่ะ คุณนัทคะช่วงนี้เนี่ยหลายคนจะสนใจด้านด้านสุขภาพมาก
ครับ
เขาก็จะสนใจจนกระทั่งที่ว่าเวลาจะประกอบอาหารเนี่ยน้ำมันที่จะเลือกใช้ก็จะต้องเป็นน้ำมันพิเศษ
อืม
วันนี้งานหนึ่งที่เราจะพาไปชมก็คือกิจกรรม Eat Healthy Be Happy ค่ะ Cooking Workshop on Tour นะคะของทางบริษัท Union Food Industry ค่ะ
สร้างสรรค์เมนูเด็ดเพื่อสุขภาพ และค้นหาเคล็ดลับดีๆในการปรุงอาหารในสไตล์คุณเอง กับงานอร่อย สุขภาพดีมีความสุข บริษัท Union Food Industry จำกัด เปิดตัวโครงการ Eat Healthy Be Happy จัดกิจกรรม Cooking Workshop on Tour แนะนำเมนูเด็ดเพื่อสุขภาพ พร้อมสาธิตเคล็ดลับในการใช้น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ ฮอลล์โมโนแกรนด์สาทร ซึ่งผู้บริหารสาวสวยได้กล่าวถึงโครงการว่า
วันนี้นะคะก็ได้มาจัดงาน Eat Healthy Be Happy ค่ะ เป็น Kick Off เป็น Launch ของโครงการ ซึ่งจะเป็น Road Show นะคะ การสอนทำอาหารกับเคล็ดลับเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ แต่ละเดือนนี้เราจะเวียนไปตามชื่อตามสถาบันอาหารต่างๆนะคะ ที่มีชื่อเสียงเช่น ครัวแสงแดด ครัวแม่บ้านนะคะ แล้วก็เวียนกันเดือนหนึ่งจะจัดประมาณ สองถึงสาม รอบด้วยกันนะคะ
อร่อยสุขภาพดีมีความสุขกับสูตรปกป้องหัวใจ ซึ่งงานนี้ยังมีแขกรับเชิญอย่างนายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ หัวหน้าภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และกอล์ฟเบญจพลเชยอรุณ นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี และเหล่าเซเลบริตี้ต่างเปิดเผยถึงเคล็ดลับอร่อยสุขภาพดีมีความสุขของตัวเองว่า
ที่สำคัญเนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็คือว่าต้องกินอาหารเช้านะครับอยากสุขภาพดีต้องกินอาหารเช้าเพราะว่าเป็นอาหารมื้อสำคัญที่สุดเราต้องรับประทานให้เยอะที่สุดด้วย
กินอาหารที่ครบหมู่แล้วนะคะแล้วก็เราออกกำลังกายแล้วทุกอย่างเราก็ be happy ไม่ต้องไปหาหมอนั่นแหละค่ะคือความสุขจริงๆค่ะ
ในยุคของปัจจุบันเนี่ยภาษาในโลกในเรื่องของการทำธุรกิจการสื่อสารเนี่ยนับว่าสำคัญมาก ภาษาที่สามที่จำเป็นแล้วก็สำคัญจริงๆก็คือภาษาจีนหรือว่าภาษาจีนกลางที่เรียกกันว่าแมนดารินใช่ครับ
อืม อืม ภาษาจีนก็กำลังอินเทรนด์เพิ่งฉลองครบรอบ สิบ ปีไปค่ะสำหรับการก่อตั้งมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งกรุงเทพนะคะ
อืม ครับ
หัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญก็คือนักธุรกิจใหญ่ของประเทศไทยคุณสนั่นอังอุบลกุลนั่นเองนะคะ ท่านประธานสีไทยซุปเปอร์แวร์แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมาในบทบาท ของผู้ที่ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เราไปชมกันค่ะบรรยากาศงานฉลองครบรอบ สิบ ปีค่ะ
ฉลองครบรอบ สิบ ปี การก่อตั้งมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งกรุงเทพ นำโดยหัวเรี่ยวหัวแรงหลักอย่างคุณสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการมหาวิทยาลัย โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณชวรัตน์ ชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มาร่วมแสดงความยินดี
ภาษาจีนก็ต้องถือว่าเป็นภาษาสำคัญภาษาหนึ่งของในโลกนะฮะผมก็คิดว่าน่าจะส่งเสริมให้คนไทยนี่ได้มีโอกาสได้เรียนภาษาจีน เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยตลาดทางสากลเนี่ย ก็คงอาจจะมีโอกาสได้ใช้ภาษาจีนมากขึ้น
เรามีสำนักงานอยู่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง เพื่อเอ่อ เพื่อเป็นสะพานอันหนึ่งสร้างความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยภาษาวัฒนธรรมปักกิ่งเนี่ยกับทางมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียน ในประเทศไทย
ภาษาจีนขณะนี้ใช้มากคนที่สุดในโลกนะครับ ขณะที่ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้มากประเทศที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นภาษาธุรกิจเนี่ยทั้งสองภาษาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และโดยเฉพาะยิ่งภาษาจีน เนื่องจากว่าไทยนั้นอยู่ใกล้กับจีน และประเทศไทยนั้นต้องมีการค้าขายกับกับประเทศจีนเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ
สำหรับมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งกรุงเทพ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยได้รับความร่วมมือทางการศึกษาระหว่างมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง และโรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการ ปัจจุบันมีนักศึกษาทุกหลักสูตรรวมกันประมาณ สามร้อย คน และมีนักศึกษาที่จบการศึกษาแล้วประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน
สมาคมพูดภาษาอังกฤษประเทศไทยหรือว่า อี เอส ยู ค่ะ ก็ยังคงจัดการแข่งขันการกล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาอังกฤษประจำปีอยู่นะคะ สมาคมพูดภาษาอังกฤษเนี่ยท่าน Duke of Edinburgh นะคะทรงเป็นองค์ประธานเพราะฉะนั้นเราไปดูการแข่งขันในปีนี้กัน
อืม ครับ
แล้วก็รวมทั้งไปดูผู้ชนะด้วยค่ะ
สมาคมพูดภาษาอังกฤษประเทศไทย The English Speaking Union Association หรือ อี เอส ยู Thailand ร่วมมือกับสำนักสัมพันธ์ต่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการ และ British Council จัดการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษต่อสาธารณะระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รอบชิงชนะเลิศในหัวข้อ Words are not enough ที่โรงแรม The Imperial Queen's Park
องค์กรของเราเนี่ยเป็นการองค์กรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเอ่อ เขาเรียกว่า non-profit นะคะ organization คือไม่ได้มุ่งหวังกำไรนะคะ แล้วก็เราจัดมาเนี่ยเราจะเอ่อได้ครั้งนี้อันนี้เป็น final competition คือรอบคัดเลือกสุดท้ายเลย และเราจะคัดสองท่านนะคะ นักเรียนสองท่านไปแข่งขันพูดภาษาอังกฤษที่ประเทศอังกฤษนะคะ
ในช่วงสองปีนี้นะคะ ยากมากในการตัดสินเพราะเด็กเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นตลอดเวลานะคะแล้วก็ เด็กก็ไม่ได้สักแต่พูดเฉยๆ การพัฒนาทางด้านทักษะการพูดการเขียนและการสื่อสารการ การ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 สื่อสารให้ให้ให้ถึงผู้ผู้ฟังให้ให้เข้าใจนะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญแล้วเขาเห็นเด็กพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ยากมากในการตัดสิน
การแข่งขันดังกล่าว เป็นการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพในการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชนไทย ซึ่งในปีนี้ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันระดับมัธยมศึกษา ได้แก่ คุณสรัญ จุลศิริ จากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จังหวัดลพบุรี และระดับอุดมศึกษาได้แก่ คุณฟิลิป สงกรานต์ อัปตัน จาก Stamford International University